พลตรียุทธนามีทิพย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 เป็นประธานพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลและสวนสนาม เนื่องในวันกองทัพไทย ประจำปี 2566 มีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 24 กำลังพล พร้อมด้วยสื่อมวลชน ร่วมเป็นเกียรติในพิธี ซึ่งในช่วงเช้ามีพิธีวางพวงมาลาของหน่วยทหารในพื้นที่ จากนั้นช่วงบ่ายเป็นพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล และการสวนสนามของทหาร มีจำนวน 4 กองพัน โดยมีวงดุริยางค์จากมทบ 24 และกองบิน 23 นำกองพันสวนสนาม สำหรับการกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญ โดยเฉพาะทหารใหม่และกำลังพลที่ยังไม่เคยร่วมพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล การกระทำสัตย์ปฏิญาณตนครั้งนี้ เป็นการประกาศตนให้ผู้บังคับบัญชา และประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันว่า ทหารพร้อมจะเสียสละชีวิต เลือดเนื้อ เพื่อปกป้องรักษาไว้ ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และผืนแผ่นดินไทยไว้ให้กับลูกหลานไทย และทหารที่ได้กระทำพิธีปฏิญาณตนแล้ว จึงจะถือว่าเป็นทหารที่สมบูรณ์ ประกอบกับวันกองทัพไทย เป็นวันที่คนไทยทุกคนจะได้มีโอกาสรำลึกถึงวีรกรรมและคุณงามความดีของนักรบไทย วีรกรรมของพระมหากษัตริย์ไทยในอดีต ที่ได้เสียสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย ไว้ให้ดำรงคงความเป็นชาติ ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป็นมรดกตกทอดมาสู่ประชาชนชาวไทยจนถึงปัจจุบัน
2นะคะจัดจากกองพันทหารราบที่3กรมทหารค่ะ
ลำดับต่อไปจะเป็นกองพันสวนสนามที่3นะครับที่จัดจากกองพันทหาร1กองร้อยนะครับซึ่ง1กองร้อยจะเป็น
ซึ่งผ้าพันคอแต่ละสีนะคะก็เป็นการผูกผ้าพันคอสีตามเหล่านะคะ